สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับมื้อนี้อาวทิดหล่าพามากินข้าวข้าวงายเนาะพี่น้องเนาะข้าวเช้าไอ้พอดีไอ้ร้านอาหารเพิ่นบ่ให้อั่นนั่งโต๊ะบ่ให้นั่งเก้าอี้กินข้าวก็เลยได้ไปสั่งข้าวกล่องมาจังซี่ครับพี่น้องนี่ไข่ดาวอืมจะแซ่บบ่ <laughs> พี่น้องกะเพราไก่ไข่ดาวว่าซั่นโอ้ยลำบากยากแฮงพี่น้องเอ้ยอันฮอดร้านค้าก็บ่ให้นั่งกินอืมคันกินซื้อใส่กล่องมาจั่งซี้ล่ะใส่โฟมใส่หยังมาลำบากแฮงครับอาชีพทุกอาชีพแหละลำบากเบิดล่ะบ่แม่นแต่อาชีพเจ้าของดอกเออลำบากทุกคนแต่เอาซิเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> เป็นไดอืมผ่านอยู่ร้านนี้ผ่านอยู่พี่น้องผ่านคือผ่านไปอีกผ่านไปก็คือมันแซ่บก็ไปสั่งกินอีกก็ได้ <laughs> โอ้ยจักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยการทำมาหากินซุมื้อยากแฮงลำบากแฮงทุกสาขาอาชีพพวกเด็กน้อยลูกหลานเฮ็ดงานอยู่ห้างก็พากันได้หยุดเบิดทุกคนเอาโลดอืมเพราะโซนที่ลูกๆหลานๆเขาเฮ็ดน่ะเขาเจ้าบ่เปิดนั่นนะพี่น้องอยู่ห้างเขาเปิดแต่ไอ้โซนอาหารโซนร้านโทรศัพท์แล้วก็สองสามอย่างนี่ล่ะที่เขาเปิดอยู่ในห้างห้างใหญ่ๆน้อยๆก็เปิดแบบเดียวกันเบิดครับพี่น้องบัดนี้สองทุ่มครึ่งต้องฟ้าวเข้าบ้านเด้อบัดพอเข้าบ้านก็เจอด่านอีกมาตั้งตั้งแต่เว้นๆพู้นด่านก็ได้ห่ามันน่ะตั้งคู่ย้านคนบ่เข้าบ้านเฮ็ดจั่งใดบุ <laughs> ฮอดสองทุ่มก็เตรียมตัวโอยหัวเข้าบ้านเลยพี่น้องเอ้ยอืมได้บ่ได้ก็ต้องได้เข้าได้เงินยากแฮงตั่วข้าวงายตั่วพี่น้องกินข้าวงายยามมื้อเช้าบ่แม่นหยังเดะบัดแต่ว่าสิบ่ได้อั่นไปเฮ็ดคลิปทางอื่นน่ะนะก็เฮ็ดคลิปนี่ล่ะก็คือจั่งทำมาหากินแล้วก็ถ่ายจั่งซี้ล่ะแนวแพงๆก็บ่มี ก็บ่ได้เฮ็ดคือเพิ่นดอกเฮ็ดแต่แนวกินแบบง่ายๆเพราะว่าอาวทิดหล่าเป็นคนง่ายๆอาวทิดหล่าเป็นคนง่ายๆสไตล์อาวทิดหล่าพี่น้องอืมกินง่ายอยู่ง่ายแบบสบายๆบ่ต้องซีเรียสหยังอืม สู้ต่อไปพี่น้อง ไปไสมาไสก็อย่าลืมพากันใส่แมสเด้อพี่น้องเอ้ย อืม รักษาป้องกันเจ้าของเอา อย่าลืมพากันใส่แมสอืม ไปธุระนอกบ้าน ใส่แมสใส่หน้ากากไว้นำ แล้วก็เจลล้างมืออย่าลืมติดตัวไปอืม อาจารย์เป็นห่วงสุผู้สุคนล่ะพี่น้อง ห่วงเจ้าของนำ ห่วงพี่น้องนำ <laughs> เฮ็ดจั่งใดมันมาแบบนี้แล้ว บ่เคยคิดว่ามันสิมาฮอดจั่งซี้ได้ประเทศไทยก็ได้ก็ต้องมันก็ได้มา มันได้มาแล้ว เฮาก็รู้ก็เห็นแล้ว เฮาก็ เตรียมเฮาก็รับสถานการณ์นี้ให้มัน ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะ อืม ผ่านพ้นไปมัน ผ่านพ้นไปแล้วเฮาก็จั่งสิเฮ็ดหยังเฮาจั่งเฮ็ดบัดนี้ เลยตัวนี้ไปตอนนี้เฮาก็ save save เจ้าของไว้ซะก่อนมีเงินมีทองก็เก็บไว้ซะก่อนพี่น้อง จะฟ้าวไปเฮ็ดเถาะ อืม แต่ผู้เขา เฮ็ดสำเร็จมาแล้วมาเจอตัวนี้เขายังไปต่อบ่ได้ เฮามีเงินอยู่เฮาจะฟ้าวไปเฮ็ดหยัง ต้องเก็บไว้ซะก่อน มีเงินมีทองก็ พู้นล่ะหลังโควิดมัน ผ่านพ้นไปแล้วจั่งสิเฮ็ดหยังก็จั่งเฮ็ดบัดทีนี้ จั่งนับหนึ่งใหม่อีกเทื่อหนึ่ง อืม คนเฮามันเป็นจั่งใดมันอุปสรรคมันมาฮอดมาถึงแล้วเฮาก็ต้องรับมันให้ได้ อืมรับมันให้ได้อย่าท้ออย่าถอยโดยเด็ดขาด มีสติว่าง่ายๆอืม ให้ทุกคนมีสติ เพื่อที่ก้าวผ่านโรคร้ายที่มันกำลังมาทำลาย อ่ามนุษย์อยู่ตอนนี้ล่ะ ทำลายประชาชนคนทั่วโลกอยู่ตอนนี้ล่ะ มีสติ แล้วก็ตั้งมั่นในตัวเองว่าเราต้องก้าวผ่านให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ อืม สำหรับเอาไม่หยังดอกเป็นกำลังใจให้ทุกคนเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย ผมก็ ก็สิเบิ่งเจ้าของไปนี่ล่ะไปเฮ็ดจั่งใดก็ได้ <laughs> มันเป็นอาชีพเนาะพี่น้องเนาะ อาชีพเฮาเฮามักแนวนี้ อืม เดี๋ยวมีเพลงใหม่ๆดีๆเอาก็สิ ลงอยู่ในช่องนี่แหละช่อง YouTube เอานี่แหละ ครับ ว่าเอาก็เขียนเพลงเขียนหยังอยู่ แต่งเพลงอยู่เรื่อยๆนะพี่น้อง คันมีเวลาปุ๊บ พอด ในสมองเปิดยามใดปุ๊บนี่ไล่ยาวเลยพี่น้องอืม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ เอาก็จะกินข้าวต่อซะให้มันแล้วสิ มัน เย็นแล้ว <laughs> สั่งมาหอนๆมันเย็นแล้วตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ เอาทีละสำเร็จเนาะเนาะเนาะครับเนาะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเด้อให้ตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดจากโรคร้ายโควิด สิบเก้า กันสุผู้สุคนที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ล่ะ อืมเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ยังพูดคุยปรึกษาผู้ใดกำลังเป็นทุกข์เรื่องในสมองในใจอยู่เรื่องใดก็ คิดว่าเจ้าของสิพูดคุยปรึกษาผู้ใดได้ก็ โทรไปหาผู้นั้นล่ะพี่น้อง ได้พูดพูดคุยเฮาคิดว่าสิพูดคุยกับผู้นั้นแล้วมันสิ <coughs> เฮ็ดให้เฮาสำบายใจ คันเฮาได้เว้าได้คุยแล้วมันก็สิเกิดความสำบายใจตามที่เฮามีความรู้สึกนั่นนะ เป็นลำเป็นกำลังใจให้ซุคนครับพี่น้อง สำหรับอาวทิดหล่าคลิปนี้เอาส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ